สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคน วันนี้อยากจะมา ขอขอบคุณโปรเจกต์ โบคาร์ด ที่ทำให้เราได้ stream แล้ว รู้สึกมีกำลังใจในการ stream มากเลย เห็นคนดูเข้ามาดูเยอะแยะมากเลย แล้วก็ขอขอบคุณน้องน้องเบิร์ดน้องเล็ก น้องกัตแล้วก็น้องอีกหลาย ๆ คนที่ช่วยผลักดันให้เราได้ทำเพจนี้ขึ้นมานะครับ ก็คืออยากจะขอขอบคุณทุกคน ก็คืออยากให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกมาเล่นให้ คลายเครียดหลังเลิกงาน หรืออะไรก็แล้วแต่คือ เรารักใน RO เราก็จะมาเล่นมัน จนกว่าเราจะ ไปนอนคุยกับต้นมะม่วงนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะตั้งใจเก็บเลเวลนะครับ ตอนแรกว่าจะนัดกับทุกคนว่า จะไปช่วยเวล แต่ตอนนี้คือน้องผมก็ไปไกลแล้ว
แม็ก
ครับ
มาหาห้องตีบวกหน่อยพี่
ไม่ใช่ ดึงไว้ยังการ์ดอ่ะ
ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว
โอ้โห แล้วเพิ่งกดกำไปมาตั้งแต่เกี้ยเรียกเลย หัวจะปวด
มาไหมมาไหม
ห้องไหน ไปอยู่แล้วแหละ
ห้องพร เจมาเลยพี่รออยู่
รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง จิบหายเงินไม่มี ไอ้กัดเขาชอบเบา
300,000พี่กดหมดเลย
อะไร มันมีกี่ใบ
สี่ใบ
ใบละเท่าไหร่
ใบละ60,000
64เท่าไหร่
หกสี่30
60
เนี่ยโลทั้งหมดอยู่ที่พี่แล้วอ่ะ
มันตีไม่ได้
ทำไมตีไม่ได้อะ
พ่อค้าอะไรใส่รถได้
เอาไปผมดิผมตี
โอ้โหจะปวด ทำไมพี่หมดตัวล่ะ
ให้มันดูวันละนิดเดียวตอนกลางคืน
เงินพี่เหลือศูนย์เลยเอ้ยเหลือ
ผมตีเลยผมตีเลยแค่นั้นแหละ
โอเค ไม่ใช่ขอนั่งดูก่อนได้ปะล่ะ ขอนั่งดูก่อนได้ปะ
มัน4,000มันแพงอ่ะ
ดู
อะไร4,000
ดูเอาตีนนะ
โอลี่อ่ะ
โอ้ หัว เอ้ยพี่เอ้ยพี่
จีนเนี่ยเต่ามันโทรมาหาเนี่ยจีนไม่คุยกับเต่า
เอาเงินไป เอ้ยไม่เดี๋ยวซื้อให้ดีกว่าไอ้กัดมัน <laughs> ไม่ได้ไอ้กัดมันเอาเรื่องอยู่ <laughs> เอาเมื่อกี้มีกี่อันนะพี่
ไปฝากมึงเลี้ยงอ่ะ
อ่ะ เอาไป5 ลูกก่อนนะ เอาพี่ไปดีกว่า ขึ้นบวก7เลยทีเดียวเลย บวก7เลยนะไม่ต้องสลับนะ ถ้าไม่บวก7ก็ปล่อยมันแตกไป สวย อีกทีเดียว อีกทีเดียว อีกทีเดียวน้องรัก น้องรักของพี่ พี่ว่าเองทำได้ สวยการ์ดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนไปเอาอีกอันหนึ่ง <coughs> สลับสลับเก็บบวก7ไว้ก่อน เยี่ยม มันต้องงาน อีกที อีกทีนึง ชื่อกัดต้องขึ้น กาก้า กาก้า เรียบร้อย <laughs> เท่าไหร่แล้ววะ4 อัน กดขึ้นไปทีนึง กดขึ้นบวก6ไปก่อน กดขึ้นบวก6ไป เนี่ยมันติดกันกระจายเลยเนี่ย เออ มันแตกแล้ว สวยกัด เดี๋ยว รอแป๊บ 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 มา เอาไป7 อันก่อน ไอตัวบวก6มันตั้งตะเกียขึ้นเลย ขึ้นเลยเร็วๆมันแตกไปแล้ว ขึ้นเลย ขึ้นติด เอ้ย เรียบร้อย <laughs> เหลือกี่อัน ตอนนี้เหลือกี่อัน เมื่อกี้
เหลือบวกห้าอันหนึ่งบวกเจ็ดอันหนึ่ง
เออ ขึ้น เอาบวก5ขึ้นก่อน เอาบวก5ขึ้นก่อน ขึ้นบวก6ก่อนเออ
โอเคโอเค
ขึ้นบวก6ติ๊งติ๊ง เอามันติด ติด มันติด เร็วๆ เออ อย่าพึ่ง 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 รอมันแตก รอมันแตก อย่าพึ่งนะ รอมันแตกก่อนนะ รอมันแตก ถ้ามันไม่แตก อย่าพึ่งตี เรียบร้อยกัดนำเลยหนึ่ง เออ เรียบร้อยแตกเหมือนกัน